ทุกคนเป็นนักเล่าเรื่อง เพราะชีวิตมีเรื่องราวมากมาย สวัสดีครับ กัปตันหมี วันนี้มีเรื่องมาเล่าครับ สวัสดีครับ กัปตันหมีมีเรื่องมาเล่านะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโครงการ หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย เรื่องราว ต่อจากเมื่อ episode ที่แล้วครับ ผมได้นำเรื่องราวดีๆ มาแบ่งปันนะครับ จากอาจารย์เชนนะครับ แรงใจดีๆที่ท่านได้พูดไว้ในรายการโหนกระแสนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นตอนต่อนะครับ เพื่อที่ให้จบ แปด ข้อที่เหลือรวมทั้งหมด สิบหก ข้อพอดีเลยนะครับ คือคำแนะนำต่างๆเหล่านี้ผมเรียนทุกท่านอีกครั้ง ผมเชื่อว่าทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับ ทุกท่านอาจจะอยู่ในอาจจะมีอยู่ในใจ อยู่ในคลังของความคิดความทรงจำ นะครับ มันมีสิ่งที่มีประโยชน์อยู่ในตัวเราอยู่มากมาย แต่คำพูดที่มันเป็นคำที่ถูกเรียงร้อยขึ้นมา การเปรียบเปยนะครับ การใช้คำเปรียบเทียบ มันเหมือนกับ เราได้กุญแจนะครับ เพื่อจะไปไขเอาสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวเราออกมาใช้หรือมาเรียบเรียงจัดหมวดหมู่ให้มันเป็นระเบียบ เพื่อที่เราจะได้หยิบมาใช้ได้ในสถานการณ์ที่เราต้องการในสถานการณ์ที่มันกำลังเป็นความรู้สึกที่ยากลำบากของเราในเวลานี้นะครับ เมื่อเราถูกล้อมรอบด้วยปัญหาเราจะต้องหาทางออก เราจะต้องแหวกมันไป นะครับ ก็หวังว่า สิบหก ข้อมันจะเป็นกุญแจที่จะไขเอาสิ่งดีๆที่ผมเชื่อว่าท่านมีอยู่แล้วละครับ อาจารย์เชนก็ได้รวบรวม มาให้ท่านได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ แปด ข้อผมขออนุญาตทวน แปด ข้อ เมื่อวานนะครับ ที่อาจารย์เชนได้ฝากเป็นข้อคิดให้กับเราไว้ ข้อแรกครับ ชีวิตเหมือนกับหนังสือเล่มหนาๆเล่มหนึ่งครับ มันปัญหาที่พวกเราเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ มันเป็นเพียงหนึ่งหน้าแย่ๆในหนังสือหนาๆเล่มนั้นนะครับ ความหมายคืออย่าเพิ่งคิดว่าหนังสือเล่มนั้นมันจะแย่เพียงเพราะหน้าแย่ๆเพียงหน้าเดียวครับ เดี๋ยวเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็จะผ่านไปชีวิตเรายังมีอีกมากมายครับ ข้อที่สองนะครับ สถานการณ์ที่เราอยู่ตอนนี้ มันจะอยู่กับเราไม่นานครับ เหมือนกับเราโดนกดอยู่ใต้น้ำเราอึดอัด แต่เชื่อเถอะครับ เราต้องทนเพื่อที่เราจะไปอยู่ในสถานที่ที่มันดีกว่านี้ครับ เราจะไม่ได้อยู่ใต้น้ำแบบนี้ตลอดไป นะครับ ข้อที่สามครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวปัญหาครับ ความสำคัญเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเรามองปัญหานั้นอย่างไร เรามีมุมมองอย่างไรกับปัญหานั้น เราคิดอย่างไรกับปัญหา ปัญหาเหมือนเหมือนกัน นะครับ คล้ายๆกัน เกิดกับคนสองคน ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน เพราะคนสองคนมองปัญหาแตกต่างกันครับ นะครับ ข้อคิดที่ผมได้ข้อที่สี่ ไม่ใช่ข้อคิดที่ได้ ข้อคิดที่เรียบเรียงมาข้อที่สี่นะครับ อาจารย์บอกว่าชีวิตของเราเหมือนเรือที่ออกไปกลางทะเลครับ จะไม่เจอคลื่นลมเลยเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นชีวิตของเรา บางครั้งต้องเจอปัญหา มันเป็นเรื่องปกติ มองให้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องท้าทาย เรือจะต้องเจอคลื่นลมครับ ข้อที่ห้าครับ ชีวิตของคนเราเหมือนกับฤดูที่มันมีหลายฤดูครับ ถ้าเราไม่ชอบฤดูนี้ อดทนสักนิดนึงครับ อดทนเข้าไว้ เดี๋ยวฤดูกาลใหม่ มันก็จะเปลี่ยนเข้ามาครับ เดี๋ยวมันจะผ่านไปครับ มันจะผ่านไปนะครับ ข้อที่หกครับ ชีวิตของเราทุกคนล้วนแต่มีปัญหานะครับ และปัญหานี้จบลงก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีปัญหาใหม่ขึ้นมานะครับ ทำความคุ้นเคยไว้ตั้งแต่วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราได้เจอปัญหาที่ผมเชื่อว่าหลายคนรู้สึกว่ามันหนัก นะครับ ทำความคุ้นเคยกับมันครับ วันหนึ่งเมื่อเจอมันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะได้รับมือกับมันได้นะครับ ผมขยายความข้อนี้นิดนึง คือเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยนะครับ คนนี้สนิทกัน เล่นฟุตบอลแล้วก็มีปัญหากับการบาดเจ็บนี่บ่อยมาก ครั้งแรกเลยที่ผมจำได้ที่ผมเห็นเขาใส่เฝือกแล้วเขาต้องใช้ตัวไม้พยุงตัว เขา เดินดูเก้งก้างเกะกะมาก เขาบ่นกับผมตลอดเลยว่าโอ้โหเขาไม่ถนัดเลย เมื่อสัก สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเขาบาดเจ็บอีกครับ แต่การบาดเจ็บครั้งที่สองเขาเนี่ย ผมรู้สึกเลยว่าเขารับมือได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ เดินเหินไปไหนเนี่ยไอ้ไม้ค้ำยันหรือตัวไม้พยุงตัวเนี่ยเหมือนอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเขาเลยครับ ผมบอกเฮ้ยโอ้โห เดินคล่องมากเลยเขาบอกชินแล้วเพื่อน ครั้งที่แล้วเนี่ยอยู่กับมันมาเกือบเดือนตอนนี้ชินแล้ว เหมือนกันครับพอปัญหามันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าทำความคุ้นเคยกับมัน ผมเชื่อว่าครั้งหน้าครั้งถัดไป จริงๆแล้วไม่อยากจะให้เกิดขึ้นหรอกครับ แต่ในความเป็นจริงผมเชื่อว่า ชีวิตเรามันอาจจะต้องเจอคลื่นลมอีก ก็เราจะคุ้นเคยเราจะรับมือกับมันได้ดีขึ้นนะครับ มาถึงข้อที่ เจ็ด สำหรับ episode ที่ผ่านมานะครับ ปัญหาหนักอยู่ได้ไม่นาน แต่คนที่หนักแน่นจะอยู่ได้นานกว่า ปัญหามันก็อย่างที่ผมบอกครับ มันหมุนเวียนเปลี่ยนเข้ามาทดสอบเราอยู่เรื่อยๆครับ แต่คนที่หนักแน่นเนี่ยไม่ว่าจะเข้ามากี่ครั้งมัน มันจะสามารถรับมือได้นะครับ ปัญหามันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ คนที่หนักแน่นจะอยู่ได้นานกว่า ไม่ว่าปัญหาจะเข้ามาสักกี่ครั้งนะครับ ข้อที่แปด เขื่อนขนาดใหญ่ ยังทนแรง น้ำไม่ได้ถ้าไม่ระบายมันออกไปบ้าง ไม่ว่าเขื่อนจะใหญ่ขนาดไหน ถ้า น้ำไม่ถูกระบายก็มีโอกาสพังได้เหมือนกัน เหมือนคนเราครับ ไม่ว่าเราจะเข้มแข็งยังไง ภาพของเราจะเป็นแบบไหน ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะครับ ผม เชื่อว่าทุกคนมีปัญหาหมด แต่ถ้า เราไม่ระบายมันออกไปบ้าง มันเหมือนเขื่อนที่มันโดนน้ำหรือเก็บกับน้ำไว้ปริมาณเกินกว่าปริมาณที่มันจะรับได้ มันก็พัง มันก็ มันก็ทลายลงไปครับ เพราะฉะนั้น อยากจะให้ปรึกษากับคนรอบข้าง มันอาจจะไม่ใช่คำตอบ มันอาจจะไม่ใช่หนทาง ที่เราสามารถจะแก้ปัญหาได้ทันที แต่นั่นคือ แรงใจ นะครับ แรงใจในการที่เราจะเดินต่อไป คำปลอบใจหนึ่งคำมันมีคุณค่ามากนะครับ ในการที่เราจะสู้ต่อ และที่สำคัญมันอาจจะทำให้เรารู้ได้ว่าเราสู้เพื่อใครครับ ตรงนี้นะครับมันคือแปดข้อ แปดข้อที่ผมเรียบเรียงมาจากอาจารย์เชนซึ่งมีตั้งสิบหกข้อนะครับวันนี้เราจะครบถ้วนอีกแปดข้อรวมเป็นสิบหกข้อทุกท่านตามผมมานะครับ มาถึงแนวคิดดีๆข้อที่เก้าครับ ข้อที่เก้าคืออาจารย์บอกว่าปัญหาเนี่ยมองปัญหาในมุมมองใหม่นะครับ มองปัญหาเป็นโอกาสนะครับมองปัญหาเป็นความท้าทาย อย่ามองปัญหาเป็นสิ่งที่จะหยุดเราไว้นะครับมองปัญหาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคือตรงนี้ผมเคยเรียนรู้และเคยแนะนำหลายๆคนไปว่า ถ้าเป็นไปได้ลบคำว่าปัญหาออกจากชีวิตได้นี่จะดีมากเลยครับเอาปัญหาออกจากพจนานุกรมในชีวิตส่วนตัวของเราไปเลยนะครับ แล้วเปลี่ยนมันซะ เป็นคำว่าท้าทายนะครับคือมนุษย์เราเนี่ยพอได้ยินคำ คำหนึ่งเนี่ยสมองเราจะทำงานแบบนี้ครับเราจะเปลี่ยนคำเป็นภาพ ถ้าคำนั้นเป็นคำที่ดูเป็นลบ ภาพที่ออกมาในมโนภาพหรือการรับรู้เราก็จะเป็นลบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มีเพื่อนร่วมงานเดินมาให้นาย มีปัญหามาให้แก้วะ ผมถามว่าท่านจะรู้สึกยังไงครับก็รู้สึก ภาพมันก็จะเกิดเป็นภาพลบแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนคำพูดใหม่ เฮ้ยมันมีความท้าทายมันมีโอกาสสำหรับเรา ภาพมันก็จะกลายเป็นบวก ตรงนี้มันมันเป็นการเปลี่ยนมุมมองการรับรู้ และผมเชื่อว่ามันจะมีแรงใจในการที่เราจะสู้มันต่อไปนะครับ มันอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายๆมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันจะใช้ประโยชน์ได้จริงหรือเปล่าท่านลองดูครับถ้าทำแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ก็แค่เลิกไปเท่านั้นเองผมเชื่อว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำแนะนำที่ดีๆนะครับข้อที่เก้านะครับข้อที่เก้าแล้ว มาถึงข้อที่สิบครับ อาจารย์เชนบอกว่าทำตัวให้เหมือนน้ำนะครับน้ำเนี่ยถ้าไหลไปเจอกำแพงเนี่ยถ้ามันมี รอยรั่วรอยร้าวเนี่ยมันก็จะพยายามมุดหลุดลอดออกไปใช่ไหมครับน้ำก็จะซึมไปตามรอยนั้นนะ แต่ถ้ามันไม่มีรอย ก็ไม่เป็นไรฮะ มันก็จะอ้อมไป อ้อมกำแพงไปครับไปหาสุดกำแพงมันก็จะหาทางออกไปจนได้ อะถ้ามันยังไม่มี สุดกำแพงอีก ไม่เป็นไรครับ มันก็จะเอ่อมันก็จะท่วมนะครับ น้ำปริมาณมากมันก็จะทำให้กำแพงอาจจะพังอาจจะทลายลงไปได้ แต่ถ้ากำแพงแข็งแรงมากมันไม่พังไม่ทลายลงไป ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อมันท่วมมันท้นมันเอ่อมันล้น เดี๋ยวมันก็จะข้ามทะลักออกไปได้จนได้ นี่แหละครับคือทำตัวให้เป็นน้ำนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะไม่อดตายเราก็จะมีทางออกเสมอนะครับถ้าเราไม่ยอมจำนนเราก็จะไม่แพ้คือ ผมชอบตรงที่การเปรียบเทียบเปรียบเปยหรือถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษเรียก analogy อันนี้ผมเห็นภาพเลยว่าเออถ้าเราทำตัวเป็นน้ำแล้วเจอกำแพง น้ำยังไงมันก็จะข้ามไปกำแพงไปได้ไม่ทางใดทางหนึ่งนะครับ คือผมเข้าใจว่าทุกทุกวันนี้เราเจอปัญหา ลองคิดภาพดูนะครับถ้าเราถ้าเราพยายามที่จะสู้กับมัน พยายามจะหาทางออก มีงานประจำ โดน lay off หรืออาจจะให้พักงานไม่ได้รับเงินเดือนหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ท่านก็พยายามหาทางออกไปไปขายของในห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้าโดนคำสั่งปิดอีกใช่ไหมครับ เอาไม่เป็นไรหาทางออกใหม่ ก็ไปมีอะไรอ่ะมีรถเรามีรถขับเราก็ขับรถส่งของก็ได้ส่งของข้ามจังหวัด มาเจอเคอร์ฟิวอีกส่งของไม่ได้อีกไม่เป็นไร เรามีฝีมือทำกับข้าวทำกับข้าวส่งก็ได้คนกินข้าวกินกลางวันไม่เกี่ยวกับเคอร์ฟิวคือมันก็จะมีทางออกของมันไปเรื่อยๆครับทำตัวให้เหมือนน้ำผมเชื่อว่า มันจะสามารถหลุดรอดไปหามันจะมีช่องทางให้ไปจนได้นะครับ ลองมาดูข้อที่สิบเอ็ดต่อนะครับ อาจารย์บอกว่าวันนี้ครับถ้าเราเจอปัญหา บางครั้งเราต้องถอยออกมาบ้างครับ การถอยเนี่ยมันมันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไปนะครับคือฟังดูแล้วเฮ้ยมันถอยมันถอยหลังหรือเปล่า อาจารย์บอกว่าธนูเนี่ยครับอาจารย์เชนบอกว่าธนูเรายังต้องง้าง มันถึงจะส่งลูก ธนูมันออกไปได้จริงไหมครับปืนเนี่ยครับ ปืนก็ยังต้องมีการกระชากหรือการง้างไกปืนนะครับ กระโดดอย่างเดียวก็ไม่ไกลครับถ้าจะกระโดดเนี่ยให้ไกลต้องถอยหลังมาก่อนใช่ไหมครับต้องถอยหลังมาก่อนมันถึงจะกระโดดได้ ไกลกว่าเดิมถ้ายืนอยู่กับที่แล้วกระโดดมันกระโดดไปได้ไม่ไกลครับ การถอยเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพใหญ่ขึ้น นะครับ คือเราจะรู้ว่าไอสถานการณ์ตอนนี้มันกำลังบอกอะไรเรานะครับมันกำลังสอนอะไรเรา โควิดมันกำลังสอนอะไรเราบ้างนะครับ มันสอนให้เราประหยัดมันสอนให้เรารู้ว่าชีวิตมันไม่แน่นอนเคยคิดว่า งานประจำเนี่ย มันจะไม่มี มันจะไม่มีวันที่มัน จะไม่มั่นคง แต่วันนี้งานประจำบางงานมันก็ไม่มั่นคงแล้วนะครับงานประจำมันจะอยู่กับเราตลอดนะครับมันก็ไม่อยู่ตลอดไปนะครับ มันสอนให้เรามีอะไรอีกครับมันสอนให้เราอดออมประหยัดเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่ประหยัดในอดีตที่ผ่านมาเราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมันก็ส่งผลมาถึงวันนี้มันสอนอะไรเราอีกครับมันสอนว่าเราต้องมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางเราจะต้องไม่ประมาท คือนี่แหละครับคือการถอยมาเราจะเห็นภาพใหญ่นะครับ คือผมเชื่อว่าทุกวันนี้ นะครับ เราเราอยู่กับปัญหาบางครั้ง เรามองไปทางไหนแล้วรู้สึกว่าปัญหาปัญหามันเยอะมากนะครับ คือ ผมอยากให้ให้เรานึกภาพตอนที่เราเป็นเป็นคนที่แนะนำเพื่อนเวลาเพื่อนเราเจอปัญหาครับ ทำไมเราแนะนำคนอื่นเขาได้ครับ เราบอกเฮ้ยมันต้องอย่างนี้สิปัญหามันไม่เห็นยากเลยค่อยๆคคิดไปนะครับเพราะเราเอาตัวเองออกมาจากปัญหาเราไม่ได้อยู่ปัญหาตรงนั้นนะฮะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไม่เหมือนกับเพื่อนเราที่เราแนะนำเพราะเขาอยู่ตรงปัญหาใช่ไหมครับถ้าเราถอยออกมาจากพื้นที่ที่มันเป็นปัญหาเราก็จะเห็นภาพที่มันมันกว้างขึ้นการถอยเพื่อให้เราไปไกลกว่าเดิมครับการถอยเพื่อให้เห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น นี่คือสิ่งที่อาจารย์เชนฝากเราไว้นะครับในข้อที่ สิบเอ็ดนะครับ ข้อที่สิบสองครับ อาจารย์บอกว่าให้คิดถึงส่วนที่เรามีอย่าคิดถึงส่วนที่มันหายไปนะครับ ถ้าวันนี้ไม่มีเงินตรานะครับแขนขาก็ยังมีนะครับ อาจารย์บอกว่าหมดเนื้อหมดตัว หลังคาคุ้มหัวก็ยังมีครับ วันที่โชคร้าย คนที่โชคร้ายกว่าเราก็ยังมีครับ ไอ้วันที่มันมืดมนไม่เห็นทาง แสงสว่างในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีครับ นี่คือนี่คือชุดความคิดนี่คือความคมคายที่อาจารย์ได้ฝากมาให้เรานะครับซึ่งผมชอบมาก คือเรามักจะบอกกับตัวเองว่าเราหมดหวังแล้วนะครับหมดแรงใจผมว่าไอ้คำว่าหมดหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันไม่หมดหรอกครับ ถ้าเราพยายามมองหานะครับเราจะเห็นส่วนที่เรามีนะครับหมดหวังไม่หมดหรอกครับมันจะมีความหวังบางอย่าง ในชีวิตเราแน่นอนครับหมดแรงใจไม่หมดหรอกครับมันยังมีแรงใจจากใครบางคน หรือแม้กระทั่งแรงใจจากตัวเราเองที่มันยังหลงเหลืออยู่มันไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่หมดแบบเป็นศูนย์ หมดเงินหมดทรัพย์สินลองหาดูดีๆครับมันอาจจะมีทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทุนในเวลานี้ได้ หรือทรัพย์สินที่มันอยู่กับตัวเราที่ไม่มีใครเอาไปได้คือปัญญาของเราเนี่ยครับเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม ผมว่ามันไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ หมดคนรักบางคนบอกไม่มีใครรักเลยหมดคนรัก ไม่จริงอะครับ คนเป็นพ่อเป็นแม่เรา เขารักเราครับยังมีคนรักเราอีกหลายๆคนที่เราอาจจะนึกไม่ถึง คนที่อยู่ข้างๆเรามาตลอดนะครับเราไม่ได้หมดคนรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกอย่างไม่มีหมด ยกเว้นหมดลมหายใจนะครับทุกอย่างไม่มีหมด มันต้องมีเหลือให้เราได้คิดถึงมันบ้างหามันให้เจอครับ มาถึงข้อที่สิบสามครับ อาจารย์บอกว่าต้องไม่ยอมจำนน เมื่อถึงที่สุดแล้วเราจะเริ่มหาทางออกถ้าเราไม่ยอมจำนนนะครับ อาจารย์บอกว่าถ้าเราหาทางออกไม่เจอ อาจเป็นไปได้ว่าเรากำลังมองหาแต่กำแพงอยู่นั่นคือเราหันหน้าเข้าหาปัญหา เราก็จะเจอแต่กำแพงเปรียบเสมือนปัญหาเป็นกำแพงนะครับ อาจารย์บอกว่าถ้าต้องการมองหาทางออก ต้องมองหาประตูครับ ในทุกความมืดมันจะมีประตูหรือทางออกเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเจอความมืดมน ให้จุดตัวเองด้วยสว่าง ขออภัยครับให้จุดตัวเองให้สว่างด้วยสติและปัญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามองไปทางไหนมีแต่ความมืดมนให้จุดตัวเองให้สว่างด้วยสติและปัญญา ตรงนี้ผมก็ชอบอีกแล้วครับคือ แค่คิดหาทางออกเนี่ยเราก็จะเจอทางออก คือถ้าเรายอมจำนนเราก็จะแพ้ แต่ถ้าเราคิดหาทางเราก็จะเห็นทางนะครับคือมันไม่ใช่การสู้แบบ ประเภทหลังชนฝาสู้แบบบ้าคลั่งนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันคือการหาสติหาปัญญาเพื่อจุดแสงสว่างให้เกิดขึ้นกับตัวเราเองไม่ใช่ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเรากิจการเราพัง เราขาดทุนเราก็เอาเงินทุนลงไปอย่างบ้าคลั่งแบบนั้นไม่ใช่การสู้ด้วยปัญญา การสู้ด้วยสติปัญญาเนี่ยเมื่อเราเจอกำแพงเราก็จะเรียนรู้ว่าตรงนี้คือกำแพงนะ เราเรียนรู้แล้วเราก็หาทางใหม่ ที่ไม่ใช่พยายามเอาตัวเองดันเข้าหากำแพงซึ่งมันจะเพิ่มแต่ความเจ็บปวดแล้วก็ความเสียหายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นหาทางออกด้วยปัญญานะครับ มาถึงข้อที่สิบสี่แล้วครับอาจารย์บอกว่าให้คิดถึงความสุขบ้างนะครับให้คิดถึงความสุขบ้าง คือเวลาเราคิดถึงอะไรบ่อยๆครับทุกท่านครับสิ่งนั้นมันจะ ขนาดมันจะขยายใหญ่ขึ้น ถ้าเราคิดถึงปัญหาปัญหามันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ในทางกลับกันถ้าเราคิดถึงความสุข ความสุขมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับคนเรานะครับถ้ามีความสุข ความทุกข์มันก็จะไม่มีเพราะอะไรฮะเพราะคนเราจะสุขและทุกข์พร้อมๆกันในเวลาเดียวกันไม่ได้ครับสมองเราเมื่อคิดถึงความสุขเนี่ยมันก็จะไม่มีพื้นที่ไปคิดถึงความทุกข์เพราะฉะนั้นเอาความสุขมาแทนที่ความทุกข์ซะ วิธีการคือเวลาเราเครียดมากๆเนี่ยครับ ลองเปลี่ยนมานึกถึงเวลาที่เป็นความสุขบ้าง ย้อนเวลาไปถึงช่วงเวลาที่ ที่เรา รับปริญญานะครับมีคนมาแสดงความยินดีกับเราในวันที่เราสำเร็จการศึกษาเราอยู่กับครอบครัวเรามีความสุขในเวลานั้น เราถูกลอตเตอรี่เราถูกรางวัลเรา เราเห็นหน้าลูกเป็นครั้งแรกนะครับอารมณ์ของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะครับ ความสุขที่ทำให้เรายิ้มได้ทั้งหมดนะครับ จิตใจมันจะมีความสุขนะครับ แต่แน่นอนนะครับสักพักหนึ่งเราก็จะกลับมาสู่ปัจจุบันถูกไหมครับแล้วเราก็จะคุยกับตัวเองว่าเฮ้ย ความสุขเหล่านี้มันเป็นอดีตไปแล้วนี่ ใช่ครับ สิ่งเหล่านั้นมันได้ผ่านไปแล้วความสุขเหล่านั้นมันได้ผ่านไปแล้ว ก็เช่นเดียวกันกับไอ้ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ครับ มันจะอยู่กับเราตลอดไปได้อย่างไรครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับเพราะฉะนั้นการคิดถึงความสุขผมคิดว่ามันก็เป็น เป็นช่วงเวลาดีๆที่ทำให้เรามีแรงใจในการต่อสู้กับปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ คือ ไม่รู้สิเวลาที่เรา แชร์ Facebook ลงมาในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยเราก็พยายามจะแชร์แต่เรื่องดีๆใช่ไหมครับผมเห็นโหร้อยละเก้าสิบ ทุกคนก็จะแชร์เรื่องดีๆใน Facebook ทั้งนั้นซึ่งก็เป็นสิ่งที่เป็นปกติแล้วเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับแต่เวลาเราแชร์ให้คนอื่นเราคิดเราคุยกับคนอื่นเนี่ย เราทำไม เอาแต่เรื่องดีๆมานำเสนอหรือมานำลงให้คนอื่นเขาเห็น แต่เวลาเราคุยเราคิดเราอยู่กับตัวเองทำไมบางครั้ง เรื่องราวร้ายๆมันวนเวียนมาทำลายเราทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา ทำตัวเป็นเหมือนกับเราจะโพสต์ลง Facebook นะครับลอง recall เอาเรื่องดีๆวันนี้มีเรื่องอะไรดีๆบ้างเราจะโพสต์ลง Facebook ลองกลับเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ครับผมเชื่อว่ามันจะมี memory ดีๆที่เราเคยโพสต์เราเคยมีความสุข เรื่องราวแบบนั้นแบบนั้นนะครับคิดถึงมันบ้างในช่วงเวลานี้นะครับ มาถึงข้อที่เท่าไหร่แล้วครับข้อที่สิบห้าแล้วนะครับ อาจารย์เชนฝากข้อคิดไว้ว่าให้คิดถึงคนอื่นมากๆนะครับ ตรงนี้คือมีการเมนชั่นถึงการตัดสินใจคิดสั้นฆ่าตัวตายในหลายๆกรณีที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับ คือการตัดสินใจจบปัญหาด้วยการ การยอมแพ้หรือการจบชีวิตเนี่ย คนที่เจ็บปวดนี่คือคนที่อยู่ต่อนะครับ ไม่ใช่คือคนคนที่รักเราอะครับคือ เราไป ชีวิตหนึ่งชีวิตมันจบไปแต่อีกชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเขาลำบากนะครับเขาเศร้าเขาเสียใจนะครับคือไอ้วันที่ วันที่เราอยู่เราก็ล้วนล้วนแต่ที่ลำบากเราต่อสู้มาด้วยกันนะครับ แล้วถ้าเราไปมันจะไม่ยิ่งทำให้เขาลำบากเพิ่มขึ้นไปอีกหรอครับ คือถ้าเราทำให้เขามีความสุขมากไปกว่านี้ไม่ได้ก็อย่าทำให้เขาทุกข์ไปกว่านี้เลยครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเตือนใจผมว่า หลายๆคนอาจจะมองมองปัญหาแล้วก็มองแคบมองแค่วงจำกัด ยิ่งเรามองแคบเท่าไหร่ปัญหามันก็ยิ่งบีบเราบีบเรามากขึ้นอยากจะบอกว่า ถ้าวันนี้เรากอดคอกันสู้ครับกอดคอกันร้องไห้ในวันนี้นะครับ ถ้าเราสู้กันต่อไปไม่แน่ครับในวันหนึ่งในอนาคตซึ่งผมเชื่อว่ามันจะมาถึงอย่างแน่นอนนะครับเราอาจจะกอดคอกันหัวเราะกอดคอกันยิ้มมีความสุขก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้นะครับ ก็อยากให้เราผ่านไปด้วยกันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเราผ่านไปคนเดียวหรือเราปล่อยให้คนอื่นเขาผ่านไปเพียงลำพัง มันต้องผ่านไปด้วยกันนะครับในเมื่อเรากอดคอสู้กันมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคิดถึงคนอื่นมากๆนะครับ มาถึงข้อที่สิบหกแล้วครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายที่ผมเรียบเรียงมานะครับอาจารย์บอกว่าอยากให้ตระหนักในความโชคดีของเรานะครับ ถ้าวันนี้เรา เราเบื่องานเหลือเกินนะครับถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ยการเบื่องานของเรามันคือความฝันอันยิ่งใหญ่ ของคนที่มันขออภัยครับของคนที่ไม่มีงานให้ทำครับ ถ้าวันนี้เราเบื่อไม่อยากจะกินอะไรอีกมุมนึงมันอาจจะเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของคนที่ไม่มีอะไรจะกินก็ได้นะครับ และถ้าวันนี้เราเบื่อบ้านบ้านมันไม่ใหญ่โตไม่โอ่อ่าอย่างที่ควรอย่างที่หวัง ในอีกมุมนึงมันอาจจะเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของคนที่ไม่มีบ้านจะอยู่ ถ้าชีวิตวันนี้มันแย่มากๆเลยนะครับ ในอีกมุมนึงมันอาจจะเป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของคนที่พยายามจะหายใจเฮือกสุดท้าย บนเตียงผู้ป่วยวิกฤต อันนี้ผมเติมเข้าไปเอง ผมเชื่อว่าชีวิตมันแย่เนี่ย ในมุมมองของเราว่าเฮ้ยเราไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วในหลายๆกรณีที่หลายๆคนคิดสั้นแต่เชื่อไหมครับว่าในวินาทีเดียวกันยังมีอีกหลายๆคนที่พยายามต่อสู้พยายามจะหายใจใน นาทีสุดท้าย ในห้องผู้ป่วยวิกฤต ก็อยากให้เลือกมองในสิ่งที่เราอยากมองเห็นนะครับ เราอยากโชคดีก็มองความโชคดีของตัวเราที่มีอยู่ในเวลานี้นะครับ คนตาบอดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือการมองเห็นนะครับแต่วันนี้คนที่ มีตาที่มองเห็นอย่างเราเนี่ยครับกลับไปมองปัญหาที่ ที่มัน มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่กว่าการที่เรามีโอกาสได้มองเห็นนะครับ และนี่คือคำคม ช่วงสุดท้ายที่อาจารย์เชนได้ฝากไว้ให้พวกเรานะครับอาจารย์บอกว่า ถ้ามืดก็แค่ลืมตา ถ้าไม่กล้า ก็แค่ก้าวขาออกไป ถ้าไม่ถูกก็แค่เปลี่ยนความคิด ถ้าผิด ก็แค่กลับตัวกลับใจ ถ้าแพ้ ก็แค่เริ่มต้นใหม่ ถ้าชีวิตไม่เหลืออะไร ก็แค่ใช้หัวใจก้าวเดินครับ ทุกท่านครับผมคงไม่สรุปอะไรอีกแล้วครับเพราะว่าทุกอย่างมันเปี่ยมไปด้วย คุณค่าของความคิดของผู้ชายคนหนึ่งครับอาจารย์เชนจตุพลชมพูนิชขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ ข้อความดีๆความคิดดีๆที่มันจะเป็นกุญแจ ให้กับเรา ไขเอาสิ่งดีๆที่ผมเชื่อว่ามีอยู่เต็มเปี่ยมในหัวใจของทุกคนอยู่แล้วละครับ เอาสิ่งเหล่านี้ที่มีอยู่ในตัวเราออกมาใช้นะครับ เพื่อค้นหาสิ่งดีๆและเดินไปหาวันดีๆที่รอพวกเราอยู่ในอนาคตด้วยกันนะครับเราจะเดินไปด้วยกันครับขอบคุณสำหรับการติดตามพบกับกัปตันหมีมีเรื่องมาเล่าใน episode ต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ